สวัสดีค่ะมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วค่ะ นี่เฮ็ดหยังกินเนาะมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ กำลังสินึ่งข้าวค่ะ มาเฮามานึ่งข้าวก่อนบัดนี้ ค่ะข้าวก็สุกแล้วเนาะค่ะบัดนี้ เอามาเอาใส่ติ๊บเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดหยังกินค่ะ ค่ะเมนูเฮามื้อนี้ก็คือ สิป่นปลาดุกค่ะนี่ค่ะกำลังปิ้งปลาดุกอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการป่นกันเนาะค่ะ จ้าเสร็จแล้วจ้าบัดนี้ ปลาดุกย่าง เรียบร้อยแล้วพริกกระเทียมหอมแดง เครื่องเคียงเราก็มี ปลาแดก น้ำปลาผงนัวค่ะ ผักข้างเคียงค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการ ป่นได้เลยค่ะเด้อสิป่นปลาดุกสู่กินบัดนี้ จ้าบัดนี้บักพริกลงไปกระเทียมหอมแดงลงไป ตำเลยค่ะบัดนี้ เนื้อปลาดุกลงไปค่ะ ค่ะบัดนี้น้ำปลาแดกเราก็ใส่ลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะน้ำปลาแดกเราใส่ลงไปแล้วค่ะบ่พอเราจั่งค่อยใส่อีกเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ผงนัวลงไปค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ผู้มักค่ะ ยั่วเลยค่ะบัดนี้ ค่ะผักชีต้นหอมค่ะใส่ลงไปค่ะ เติมน้ำลงปลาแดกลงไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมันบ่พอดีปานใด มันข้นไปนิดนึง ค่ะเสร็จแล้วค่ะป่นปลาดุกเฮา ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะบัดนี้มากินนำกันเด้อค่ะ เป็นจั่งใดค่ะเป็นตาแซ่บบ่ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ